โอเคครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับในช่องนักปั่นสายโหดนะครับผมวันนี้ก็มาจัด Jungle Delight กันครับ ในหน้าเว็บไทยเบ็ดฟิกนะ ใครสนใจก็ที่ปักหมุดเลยนะครับผมวันนี้ทุนหมื่นเจ็ดนะเรา bet สัก ห้าร้อยไปเลยครับ เบาๆนะทุนหมื่นเจ็ดขอเท่าหนึ่งพอครับตั้งเป้าเท่าหนึ่งเลิกครับเจ็ดร้อยฮะ ไปฮะ turbo auto เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องกดเด้อไปฮะ เงียบกริบ เงียบกริบนะสองร้อยห้าสิบนะ โดนดูไปสองพันเลี้ยวนะแต่เกมนี้ถ้าเข้า feature free game ก็คือเดือดนะครับ เป็น เกมที่จ่ายโหดเหมือนกันครับ แล้วมีวายมาจังหวะนี้ อยากให้มันมาโยนกล่องนะนะ อ่าแล้วเข้า free game ครับโอ้โหเข้าไวมากนะ อะไรมันจะไวขนาดนั้นวะ โอ้โหเดือดจัดนะไทยเบ็ดฟิกนะมาถึงเข้า free game นะเกินไป โอ้แต่ก็ไม่เกินไปเท่าไหร่นะหายไปเจ็ดพันกันนะ ก็ขอคืนหน่อยละกัน จังหวะนี้มาครับสามร้อยยี่สิบห้านะถือว่าเปิดได้ดีครับ แล้วสับปะรดมาด้วยครับสวยครับเป็นรางวัลก้อนโตไปครับเพราะว่าถึงลายสุดท้ายนะ แปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม โอเคได้ทุนคืนแล้วหลังจากนี้เป็นกำไรนะ องุ่นม่วงมาแบบนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ เหลือสี่รอบ แอปเปิลแดงมาครับสวยครับมาเต็มแบบนี้ล็อกต่อนะล็อกตัวผลไม้ล็อกต่อนะแล้วกล้วยมาแบบนี้ครับโอ้โหแล้วล็อกยาวครับ โอ้ยจังหวะนี้รางวัลก้อนโตมาเยือนอีกครับต้องมีหมื่นครับเพราะว่ากล้วยตัวแพงนะ หมื่นห้านะเมกะหมื่นห้านะทุกคนนะ โอ้เดือดเดือดแท้ครับโอ้แล้วอันต่อไปก็จะยิ่งเดือดกว่านี้ครับองุ่นม่วงมาอีกครับโอ้โหตอนนี้ ก้อนโตรัวๆนะเพราะว่ามันล็อกไว้แล้วครับห้าพันเก้านะลุ้นแค่ว่าตัวแพงหรือเปล่าครับ ขอแพงๆหน่อยแล้วก็ขอตัวเพิ่มด้วย องุ่นม่วงมาอีกครับโอ้โหแพงแน่นอนครับเพราะเพิ่มมาอีกตัวนึงอีกครับ โอ้โหประมาณเท่าไหร่เก้าพัน เก้าพันเก้านะครับผมไม่ได้แพงมากแต่ก็ใช้ได้นะ เอาละครับตอนนี้ว่างแค่สามที่เท่านั้นขอเหมือนกันจบเลยโอ้โหไม่เหมือนนะแต่ก้อนโตอยู่แล้วครับ สับปะรดนี่ตัวแพงอยู่แล้วนะแพงมากด้วยนะครับทุกคนครับ โอ้โหอะไรมันจะเดือดขนาดนี้ครับ เข้า free game เร็วมากนะแต่เสียไปเจ็ดพันเนี่ยดูกลับมาสิ ทุกคนดูมันกลับมาครับช็อตนี้นี่ทะลุเท่าไหร่เนี่ยหกมือนะทุกคนนะโอ้โห รอบท้ายหรือเปล่าโอ้รอบท้ายนะเสียดายกำลังมันเลยน่าจะได้สักสิบรอบครับ แสนสามพันสามร้อยนะครับทุกคนครับ โอ้โหอะไรมันจะจ่ายให้คุณได้ขนาดนี้ทุนหมื่นเจ็ดนะทุกคนเกินไปไทยเบ็ดฟิกไปครับเราไปถอนเงินกันนะครับผมได้แล้วก็ต้องหนีนะไม่อยาก bet ต่อให้มันเปลืองอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาครับไม่งั้นผมก็จะ run แต่เกมที่มันแตกโหดๆแบบนี้นะทุกคนครับ อยากให้รีวิวเกมอะไรบอกได้นะผมพร้อมจัดให้ เอฟ ซี เสมอนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม